คนโบราณบางคนเขาว่า เมื่อมันเจ็บมันไข้จนลมหายใจจะขาด ให้ค่อยๆเข้าไปกระซิบใกล้หูคนไข้ว่า พุทโธ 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 มันจะอะไรพุทโธนั่นน่ะ คนที่ใกล้จะนอนในกองไฟจะรู้จักพุทโธอะไร ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุรุ่นรุ่นทำไม ไม่เรียนพุทโธนี่มันรู้ หายใจติดบ้างไม่ติดบ้างแม่แม่พุทโธ พุทโธ ว่าให้มันเหนื่อยทำไม อย่าไปว่าเลยมันหลายเรื่อง เอาได้แค่นั้น ก็สบายแล้ว
เมื่อมีกำลังเรี่ยวแรงก็รีบทำ จะทำบุญสุนทาน จะทำอะไรก็รีบจัดทำกัน แต่ว่าคนเราก็มักจะไปมอบให้แต่คนแก่ จะเข้าวัดศึกษาธรรมะ รอให้แก่เสียก่อน โยมผู้หญิงก็เหมือนกัน โยมผู้ชายก็เหมือนกัน ให้แก่เสียก่อนเถอะ ไม่รู้ว่าอะไรกันคนแก่นี่ มันกำลังดีไหม ลองไปวิ่งแข่งกับคนหนุ่มดูสิ ทำไมจะต้องไปมอบให้คนแก่ เหมือนไม่รู้จักตาย เพราะแก่มาจาก50 ปี 60 ปี จวนเข้าวัดอยู่แล้วหูตึงเสียแล้ว ความจำก็ไม่ดีเสียแล้ว นั่งก็ไม่ทน ยายไปวัดเถอะ โอ้ยหูฉันไม่ดีแล้ว นั่นเห็นไหม ตอนหูดีเอาไปฟังอะไรอยู่ จังว่าจังว่ามันคาแต่ ลูกว่าอยู่นั่นแหละ จนหูมันหนวกเสียแล้ว จึงไปวัด มันก็ไปได้ นั่งฟังท่านเทศน์ เทศอะไรไม่รู้เรื่อง มันหมดแล้ว จึงมาทำกัน ยามหนุ่ม สังขารแบกเรา ยามแก่ เราแบกสังขาร